ครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ โอเคนะเพื่อนๆวันนี้เรามารับชมนะครับเป็นเหรียญของพระอาจารย์จำรัสนะเหรียญนี้สวยงามมากๆนะครับของ สำนักสงฆ์นะครับภูน้อยสามัคคีธรรมนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดความลึกคมชัดกันนะครับแต่ต้องขอบอกก่อนว่าอันนี้จะเป็นพระยุคใหม่ๆนะครับ ไม่ใช่พระปีลึกอะไรนะ สไตล์แบบนี้นะครับ แต่ว่าก็มีความสวยสดงดงามนะครับผิวก็สภาพแบบ 100% นะแบบนี้ เราก็มาตีกล้องลงดูรายละเอียดกันนะว่าจะประมาณไหนความลึกคมชัดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็แท้ดูง่ายนะองค์นี้แท้ดูง่ายก่อนอื่นเนี่ยเราหยิบเหรียญขึ้นมานะเราก็ลองส่องเข้าไปดูบริเวณดวงตาหลวงปู่ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ชัดเจนที่สุดมีความลึกคมชัดสวยงามแบบนี้โอกาสแท้สูงเห็นไหมดวงตาเม็ดลึกคมชัดนะครับ จุดต่อมาเราก็ดูพวกตัวหนังสือนะตัวหนังสือเห็นไหมว่า พระอาจารย์จำรัสแบบนี้คมลึกดี ผิวเหรียญมีความตึงชัด นี่ครับ อันนี้คือองค์ประกอบของพระแท้นะเห็นไหมเพื่อนๆดูเนี่ยความคมของเขาเส้นเสี้ยนบริเวณตรง คำว่าอาจารย์นะเพื่อนๆดู เส้นเสี้ยนบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีความลึกคมชัดมากๆนะ เราก็นำจุดนี้แหละเป็นองค์ประกอบในการดูนะครับคือถ้าเส้นเสี้ยนหลังเหรียญคมๆเนี่ยพระองค์นั้นพระเหรียญองค์นั้นมีโอกาสแท้สูงมากนะ จุดเนี้ยเป็นจุดที่ถือว่าชี้เป็นชี้ตายได้เหมือนกันถ้าเราดูได้ดูดีเป็น โอกาสได้แท้เยอะนะครับแล้วก็ผิวเหรียญ มีความเรียบตึง เหรียญเนี่ยต้องขอบอกเพื่อนๆนะสภาพอาจจะ มีรอยขีดข่วนน้อยนะครับเห็นไหมครับด้วยความที่ไม่มีกล้องไส้ไม่มีสีอะไรมานะ เป็นไปได้เพราะว่าถึงจะเป็นพระยุคใหม่ก็ตามนะเพราะว่าการขีดข่วนอะไรพวกนี้ไม่ต้องอาศัยเวลานานนะเพื่อนๆแค่ประมาณปีนึงเนี่ยเราไม่ได้เก็บไว้ในอย่างดีเอาไป ไว้รวมกับเหรียญอื่นหน้าชนกัน ขีดข่วนมีแล้วนะอันนี้ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันเรื่องการเก็บพระนะครับก็เก็บให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างกันบ้างว่าข้างองค์นี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะเป็นตัวตัดยุคใหม่ละเราก็มาดูกัน ว่าลักษณะการตัดเนี่ยเป็นอย่างไร เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าการตัดเนี่ยค่อนข้างที่จะตัด ฉีกตรงนะ ตัดจะค่อนข้างที่จะ มีการฉีกขาดแบบนี้ ที่ตรงนะครับเรียบร้อยนี่ ก็จะยุคใหม่หน่อย แบบนี้นะแล้วก็พวกสีของทองแดง ใช้ดูได้นะแต่ว่าต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงเคยเห็นนิดเดียวนะเพื่อนๆเห็นสักปีหนึ่ง ก็รู้เรื่องละ แต่ว่าถ้ามือใหม่จริงๆเนี่ยค่อนข้างแยกยากเหมือนกันระหว่างทองแดงเก่าทองแดงใหม่นะแต่เนี่ยเพื่อนๆสามารถแยกได้นะลองเปิดเทียบกันดูแล้วกันนะครับ แบบนี้มันเป็นทองแดงยุคใหม่เราก็สามารถแยกยุคได้พอสมควรนะครับ โอเคนะแต่ว่าทางด้านพิมพ์พระเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าการขึ้นฟอนต์ประมาณนี้น่าจะเป็นพระยุคประมาณปี3กว่าขึ้นมาแน่นอนละ การขึ้นลักษณะแบบนี้นะ นี่ครับแต่ว่าเป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้ก็นำมาให้เพื่อนดูนะเพราะว่าพระปี3กว่า ก็มีราคาที่เล่นหาลายหลวงพ่อ ต้องบอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็ควรศึกษาพระทุกยุคเลยแต่บางคนเขาก็ชอบพระยุคเก่าไงอันนี้ก็เขาบอกก็ดูง่ายนะครับสามารถมีหลายอย่างให้เราดูได้แต่พระยุคใหม่ก็ไม่ได้ดูยากอะไรนะเขาก็มี ข้อดีที่แตกต่างกันไปเหมือนกันรุ่นเก่าหน่อยอาจจะมีธรรมชาติให้ดูรุ่นใหม่นี่ก็มีโค้ดมีหลันอะไรดี อันนี้ก็เป็นจุดได้เปรียบ สำหรับการมีโค้ดมี run number ให้เราดูเนี่ยโอกาสปลอมที่ จะโดนปลอมเนี่ยถ้าเราดูพวกการ run การต่อโค้ดได้ โอกาสที่เราจะโดนก็น้อยนะสำหรับโดนพระกีนะครับ แต่ว่าหนึ่งเหนือสิ่งอื่นใดนะสิ่งที่มีเหมือนกันระหว่างพระเก่าและพระใหม่ก็คือความลึกคมชัดนะครับเพื่อนๆซึ่งทำไม่ได้พระเก๊ทำไม่ได้นะเห็นไหมเพื่อนๆดูดิ เหรียญเนี่ยมีความคมเห็นไหมครับยันต่างๆมีการเด้งลึกคมชัดดี แล้วก็รวมไปถึง ธรรมชาติของผิวเหรียญด้วยแบบนี้คือ ตึงชัดเจนผิวนี่ก็สวยๆแบบนี้ ธรรมชาติของ การขึ้นของตัวหนังสือนะครับที่ไม่มีการบวมหรือเบลอของพื้นผิวเหรียญ ตัวหนังสือขึ้นลึกคมชัดดีแบบนี้การแกะหน้าตาหลวงพ่อที่มีความสวยสดงดงามนะครับก็น่าเก็บเป็นอย่างยิ่งนะโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ